สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของช่องของพวกเรานะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแจก เจ้าสคริปต์ของ Nat Hub นะครับ วันหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันเจี๊ยบ ตัวนั้นใช้ได้เป็น Xeno นะครับ น่าจะใช้ได้ แหละนะครับ เพราะว่าแนะนำให้ไปใช้ Delta ในโทรศัพท์จะดีกว่า ไม่ก็ Emulator นะครับ ประมาณนั้น ครับ พอเราเชื่อมเสร็จแล้ว เขาก็จะรันกันเลยกดรันกดรันเรียบร้อย นี่ครับ มันก็จะขึ้น Nat Hub Loading มานะครับ ก็รอครับ โอ้ย จะถือเชี่ยใหญ่ไปเลยควาย นี่ครับ Nat Hub ดู สุดยอดครับ นี่นะครับ จะเป็นเมนูหน้าต่างโปรนะครับ นี่วิ่ง อันนี้ก็วิ่งไว
Grow A Garden นะครับ
นี่ก็บิน อันนี้ก็บินนะครับ ทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็ anti เอ เอฟ เค ครับ ทำให้เราไม่โดนเตะออกจากเกมนะครับ ยี่สิบนาที มา เราจะมา เลือกอันนี้กันเลยนะครับ นี่คือ random ในการวางผลไม้ วาง seed ในสวนนะครับ เราก็ต้องเปิดโปรซื้อก่อนนะครับ นี่ครับ auto buy นะ แล้วก็กดเรียกออไปเลยนะครับ ซื้อทุกอย่าง นี่ มันก็ซื้อแครอทมาแล้วสองอันนะครับ แล้วพอถึงผมถึงฟาร์มปุ๊บก็จะเปิด auto plant อ่า มันก็จะไม่ไม่วางให้นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ก็ต้องถือก่อนถึงจะวางให้นะครับ โอเค มาครับ ต่อไปก็จะเป็น จะเอา point เท่าไหร่ของ summer ตรงกลาง แนะนำให้เปิดศูนย์ไว้เลยครับ แล้วก็ auto submit ไปเลยนะครับ แนะนำให้ หาตังค์ติดรหัสไก่ที่จะทำไว้สักประมาณ สิบ บี ก็พอนะครับ เอาไว้กันตาย
เออ
อ่า แล้วก็เมนูนี้ก็จะคือ auto ใส่ตรงเครื่องน้ำผึ้งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ auto รับ auto เก็บ อันนี้ก็ auto craft นะครับ auto craft พวกนี้นะครับ auto craft ก็จะ craft พวกนี้ได้นะครับ ผมก็แนะนำให้ craft ที่เก็บเมล็ดไว้นะครับสำหรับผม ตอนนี้ก็ craft เจ้าเมล็ด honeysuckle ได้ครับ นี่เจ้าเมล็ดที่ craft ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ใช่ นี่ครับ ก็อย่าลืมเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แค่พวกล่างก็คือ พวก auto เก็บผลในสวนนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือ
ดีใหญ่เท่ากับ
อ่า ผมเลือกหาแครอทนะครับ นี่ครับเจอแล้วแครอทก็จะเปิด fast mode นะครับ มันก็จะ auto collect นี่โคตรไวได้เปิด fast mode นะ ก็อันนี้จะเป็น mutation ที่อยากให้เก็บนะครับ แนะนำไม่ไม่ต้องไปเปิดอะไรมันก็ได้นะครับ นี่คือผลที่ไม่อยากให้เก็บนะครับ ไม่เก็บผลอะไรก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ อันนี้ก็ไม่อยากได้ผลอะไรก็ไม่ต้องเอานะครับ แล้วก็มาถึงทีเด็ด secret กันแล้วนะครับ เจ้าอันนี้เลยนะครับ utility สมมุติคุณมีผล honey sucker นะครับ สมมตินะ คุณเลือกได้เลย ขั้นต่ำน้ำหนักของคุณจะเอาเท่าไหร่เอาสมมุติผมจะเอาสักแปดร้อยกิโลไป ผมก็ติ๊กจุดจุดจุดกด auto มันก็จะขุด auto ให้เราเองเลยนะครับ ถึงว่าโคตรจะดีนะครับ อันนี้ก็เป็น reclaimer เอาไว้สำหรับเก็บพวกต้นกากากเอ้ย ต้นที่เราอยากให้มันกลายเป็นเมล็ดนะครับ ข้างล่างก็จะกดใจอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็ auto เก็บ อันนี้ก็ auto ลบ อ่า มี auto ลบด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะลบ อันนี้ก็ auto รดน้ำเยอะมากครับทุกคน แล้วก็นี่ครับ เอาไว้แบบ warp ไปหาขโมย ขโมยผลที่โหดสุดในเซิร์ฟนะครับ แนะนำให้ไปเซิร์ฟรวมจะดีมาก แล้วก็อันนี้ auto เปิด seed pack ครับ ที่เหลือก็ auto ดูเช็คราคาอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ boost boost เอ พี เอส นะครับ อันนี้ก็จอดำนะครับโคตรจะดีเลย ก็มันก็มีประมาณนี้เลยครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับ dupe เอ้ย dupe จริงได้เปล่า ดูก่อนนะครับ <laughs> อันนี้เป็น dupe น่าจะ dupe จองปลอมนะครับ อ่า ฮะ ฮะ
พี่ครับ run script แล้วสัตว์
ฮะ เป็นครับ dupe มัน dupe ได้จริงครับ
โอ้
โอ้ dupe ไม่ได้ครับทุกคนผมโม้ครับ <laughs>
report แม่ง
อ่า ลองถือ ลองมาขายใหม่นะครับ จึ๊บ dupe ได้ไหมครับ dupe ไม่ได้ครับ โอ้โห dupe มันไม่มีจริงครับทุกคน อย่าไปชง อย่าไปเชื่อนะครับ dupe อะไรเพ้อเพ้อจงเพ้อเจ้อนะครับ ไม่มีหรอกครับ dupe อะรหัสของฟรีไม่มีให้ dupe หรอกครับ แต่เงินนี่แบบลองดูดิเก้าเก้าอ๋อ อันนี้ก็เงินปลอมนะครับ ทุกคนไม่ต้องไปเครียดนะครับ นี่ก็คือ warp มาร้านเกียร์ได้ warp มาร้านสัตว์ได้นะครับอันนี้ ก็นี้ซ่อนแจ้งเตือนนะฮะแจ้งเตือนข้างบน ก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรอีกแล้วสำหรับสคริปต์นี้ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพราะนี่คือช่องที่เพิ่งสร้างเลยนะครับ และจะมาแจกโปรอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องหาวิธีกงวิธีการอะไรให้มันมากมายนะครับ แค่กดเข้าไปก็ได้โปรเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมอ๋ออย่า